สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบครูพรนะคะในวิชาภาษาไทยค่ะ ระดับชั้นอนุบาล2วันนี้ครูพรให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่24นะคะ แล้วครูพรจะมีตัวอย่างให้บนกระดานแล้วนะคะ เด็กๆดูรูปตามครูพรเลยค่ะ รูปแรกคือรูปขวดนะคะ เด็กมีเห็นรอยปะไหมคะเขียนรอยปะตามคุณครูเลยค่ะ เด็กๆเขียนให้ตรงเส้นนะคะ ดูรูปแรกรูปอะไรเอ่ยคอขวดเด็กอ่านตามคุณพรนะคอขวด เด็กๆเขียนตามนะคะ เด็กเขียนตามรอยเลย ทีนี้คุณพ่อให้เด็กๆเขียนตัวจริงนะคะ โดยเขียนกลมๆลากขึ้นไปอยากลงมา อยากขึ้นไป ลากตรงลงมาให้ถึงเส้นนะคะและลากตรง ตามเส้น ลากขึ้นไป ให้ถึงเส้นข้างบนค่ะ กลมๆลาก ลงมาอยากลงมาลากขึ้นไป ลากลงมาให้ถึงเส้นแล้วลากตามเส้นตรงลากขึ้นไปถึงเส้นข้างบนนะคะ นี่คือขอบขวดค่ะต่อไปเป็นรูปอะไรเอ่ยคอระฆังเด็กอ่านตามหัวนะคะ คอระฆัง เด็กดูตามเขียนตามรอยปากนะคะ เด็กเขียนตามรอยปากให้กลมๆลากขึ้นไปอยากลงมา ลากขึ้นไป ลากลงมา แล้วคล้องไปข้างหน้านะคะ คล้องไปข้างหน้าลากลงมาจนถึงเส้นลากขึ้นไปตรงๆถึงเส้นข้างบนค่ะ กลมๆลากลงมาอยากขึ้นไป ลากลงมาแล้วคล้องไปข้างหน้านะคะ ลากตรงลงมา ลากขึ้นไปถึงเส้นข้างบนค่ะอันนี้คือคอระฆังเด็กดูนะคะ กลมๆ กลมๆลากขึ้นไปอยากลงมาอยากขึ้นไปลากตรงลงมาเคาะไปข้างหน้าค่ะลากเฉียงลงมาขึ้นไปตรงๆค่ะ กลมๆอยากลงมาอยากขึ้นไป ลากตรงมาถึงเส้นเคาะไปข้างหน้าค่ะลากเฉียงลงมาขึ้นไปตรงๆค่ะให้ถึงเส้น อันนี้คือคอระฆัง ต่อไปเด็กดูรูปต่อไปนะคะรูปอะไรเอ่ย รูปซอโซ่ เด็กเขียนตามรอยก่อนค่ะ
ไปเรื่อยๆลูกนั่งพักบ้างมั่งอย่าให้พี่ป๋องเปรียบ พี่ป๋องเอาเปรียบไม่มาหลายวันแล้ว หาคนก็ไปมั่งไม่ได้ ไม่วางใกล้
เด็กเขียนตามรอยเด็กเขียนซอโซ่ตามตัวอย่างเลยนะคะ ตามรอยปะค่ะ เด็กดูตัวจริงนะคะเขียนตัวจริงตามพอเลยค่ะ กลมๆอยากลงมา อยากขึ้นไปลากตรงมาให้ถึงเส้นนะคะแล้วลากตรงตามเส้น ลากขึ้นไป ลากห่างไปให้ชิดตัวซอโซ่นะคะ ลากขึ้นไปห่างยาวๆเลยเส้นนะคะ กลมๆลากลงมาอยากลงมา ลากขึ้นไป ลากตรงลงมาให้ถึงเส้นลากตามเส้นตรง แล้วลากขึ้นไป ลากห่างเข้าไปชิดกระหัวเลยนะคะ แล้วลากห่างให้ยาวขึ้นไปเลยเส้นค่ะ ต่อไป ชอนางมุนโท เด็กเขียนตามรอยก่อนนะคะ เขียนตามรอยตามตัวอย่างเลยนะคะ กลมๆลากลงมาลาก ตรงลงมาถึงเส้นโค้งขึ้นไป ลากตรงลงมา กลมๆลากขึ้นไปอยากลงมา ลากขึ้นไป ลากตรงลงมาถึงเส้นนะคะแล้วลากโค้งขึ้นไปถึงเส้นข้างบน ลากตรงลงมาค่ะเด็กเขียนตัวจริงตามครูพอเลยนะคะ กลมๆลากขึ้นไปอยากลงมาอยากขึ้นไป ลากตรงลงมาถึงเส้นลากโค้งขึ้นไปให้ถึงเส้นข้างบนลากตรงลงมาถึงเส้นข้างล่างนะคะ กลมๆลากขึ้นไปอยากลงมา อยากขึ้นไป ลากตรงลงมาถึงเส้นค่ะลากโค้งขึ้นไปถึงเส้นข้างบนลากตรงลงมาถึงเส้นข้างล่างนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กทำได้อยากขอให้เด็กอ่านทบทวนหนึ่งครั้งนะคะ ขอขวด คอละครัง ซอโซ่ ทอนางมุนโท วันนี้คุณพรก็มีการบ้านเพียงแค่นี้ค่ะเด็กๆทำการบ้านส่งคุณพรด้วยนะคะ ขอบ